โอ้ย เห็นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สิได้บ่พอป่นอยู่บ่เนาะ เห็ดก็ได้ อ่ะ อุ้ย นี่ดอกน้อย จ่งไว้ก่อนพี่น้อง เนี่ย อุ้ย แบบงามพี่น้อง แต่ว่าทางพี้บ่มีหม่องเก็บแล้วพี่น้อง เพิ่นเผาเบิดละ เคลียร์ขึ้น กลับมาค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกสวย สองดอกเลย อุ้ย จุ่มๆ จ้ะ ไปเก็บแล้วเฮา โอ้ย มีดอกหนึ่ง มีดอกหนึ่ง หาเก็บนำไฮ่นาค่ะพี่น้องค่ะ บัดเคลียร์ หักเคลียร์เฮียนเบิดบาดนี่พี่น้อง อุ้ย ขาใหญ่ๆ อุ้ย แดงปานใดก็อยากขึ้นเนาะ บ่ได้เอาหยังมาเด้อพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะดอกน้อยเพิ่น มาเลาะเบิ่ง เอาหกจังซี่สิเป็นตามีบ่เนาะว่าซั่น เห็ดดินครับ มุ่นบ่วะพี่น้อง แข็งดีเด้อพี่น้อง ยามแลงๆ นั่น ได้เฟืองหนึ่ง โอ้ ดอกนี้แบบสวยจ้า โอ้ งามเลย นี่ กินได้ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ สองพี่น้อง บ่ดำเนินสองขัว ขัวเห็ดดินขึ้นนะ ดอกงามมาเด้ นี่จุ่มหนึ่ง ว้าว เอาเห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานพี่น้อง <laughs> อุ้ย เห็ดดินอยู่ โอ้ พี่ พี่ โอ้ แบบงาม จั่งซี้ไคแหน่แหมพี่น้อง พ้ออยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าหังมันมุ่น มันอันฮากไม้ฮากจูมจั่งซี้ บ่ค่อยพ้อเด้ ดอกนี้งามอันนี้ อุ้ย จุ่ม นี่ผลงานของเฮา โอ้ บ่คิดว่าสิพ้อค่ะปานนี้ โอ้ย ดอกเฒ่าก็เอาบ่ได้หลายหลายพี่น้องเด้อ นี่ ไคนะยังมาพ้อเห็ดดินพี่น้องคะ รอบแรกของปีเลยค่ะพี่น้องคะ เห็ดดินเห็ดดอกของผู้ดำเนินช่องค่ะพี่น้องคะ โอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องนี่เด้อนี่ หัวหมวกก็ได้ เฮาบ่ได้ตั้งใจมาหานี่เบิ่ง เอ้ย อี บ่น้อยๆ ค่ะพี่น้องคะ อิ่ม เกินอิ่ม อ้าว จ้ะพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ